ในสนามรบที่เต็มไปด้วยโคลน ดินปืน และเสียงคำรามของเครื่องจักร มีกองพลหนึ่งของอังกฤษที่เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าศัตรูทุกคนคาดคิด รถถังที่อยู่แนวหน้า แต่ไม่ได้มาพร้อมเกราะหนาเท่าไทเกอร์ หรืออานุภาพปืนใหญ่เท่าเชอร์แมนไฟไฟแต่มันมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น ความเร็ว เสถียรภาพ และการควบคุมที่เฉียบคม จนสามารถวิ่งตีโอบข้าศึกได้อย่างแม่นยำ เครื่องยนต์ V12 ที่ดัดแปลงมาจากเครื่องบินส่งกำลังมหาศาลให้มันทะยานผ่านแนวรบของเยอรมันในยุโรป มันเป็นมากกว่ารถถัง มันคือสัญลักษณ์ของความคล่องแคล่ว และกลยุทธ์เชิงรุกพลขับอังกฤษหลายคนบอกว่าเหมือนกำลังควบม้าเหล็ก และมันก็คือหัวใจของกองพลยานเกราะอังกฤษในหลายสมรภูมิสำคัญ ตั้งแต่วันดีเดย์ไปจนถึงการผลักดันเข้าสู่เยอรมนี วันนี้ในช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Cromwell อัศวินสายฟ้าแห่งสหราชอาณาจักร หลังจากบทเรียนอันแสนเจ็บปวดในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่ 2 อังกฤษรู้ดีว่ารถถังที่พวกเขามีอยู่อย่างครูเซเดอร์ไม่มีวันเพียงพอสำหรับสงครามเต็มรูปแบบกับเยอรมัน ปลายปี 1940 ขณะที่ครูเซเดอร์ยังไม่ทันเข้าประจำการกองบัญชาการสูงสุดของอังกฤษก็เริ่มวางแผนสำหรับรถถังรุ่นใหม่ทันที พวกเขาต้องการรถถังที่ติดตั้งปืน 6 ปอนด์เป็นมาตรฐาน พร้อมเกราะที่หนากว่าเดิม และที่สำคัญที่สุดคือต้องพร้อมรบภายในปี 1942 หลายบริษัทถูกเชิญให้เสนอแบบ และจากแนวคิดเหล่านั้น เราได้เห็นต้นกำเนิดของรถถัง 3 สายพันธุ์ ได้แก่ Vauxhall ผู้เสนอ A23 รถถังขนาดย่อมที่มาจากเชอร์ชิลพร้อมเกราะหน้า 75 มิลลิเมตรและใช้เครื่องยนต์เบนซินเบดฟอร์ด นัฟฟิลตอบโจทย์เร็วทันใจด้วย A24 ที่ยกเอาโครงสร้างของครูเซเดอร์มาเกือบทั้งหมด พร้อมติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นเก่า Liberty ส่วนเลแลนด์และบริษัท BRC&W ส่งแบบที่มีโครงสร้างคล้ายกับ A24 แต่ใช้ระบบช่วงล่างและสายพานแบบใหม่ ในเดือนมกราคม ปี 1941 หลังจากการพิจารณาอย่างละเอียด นัฟฟิลได้รับเลือกและแบบ A24 ถูกประกาศให้เป็นผู้ชนะ จากนั้นอังกฤษสั่งต้นแบบ 6 คันทันที โดยตั้งเป้าส่งมอบภายในฤดูใบไม้ผลิของปีนั้นทว่าปัญหาก็เริ่มตามมารถถังรุ่นต้นแบบส่งมาช้าไป 4 เดือน และเมื่อมันมาถึงจริง มันกลับล้าหลังทางด้านกำลังเครื่องยนต์และความคล่องตัว ในสนามรบจริง A24 พิสูจน์แล้วว่ามันไม่พอกำลังเครื่องต่ำเสถียรภาพต่ำ และยังใช้เครื่องยนต์ Liberty ที่สืบทอดมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 แทบจะเป็นของล้าสมัยในยุคนั้น และในช่วงที่อังกฤษกำลังเผชิญวิกฤตด้านรถถังอยู่นั้น ก็มีการปฏิวัติเล็กๆ เกิดขึ้นในโรงงานแห่งหนึ่ง ทางตอนเหนือของอังกฤษ ทีมวิศวกรของโรลส์รอยซ์ที่เคยผลิตเครื่องยนต์อากาศยานชื่อดังอย่างเมอร์ลินสำหรับสปิตไฟร์พวกเขากำลังทดลองสิ่งใหม่ ด้วยการดัดแปลงเครื่องยนต์เมอร์ลินที่ใช้จากซากเครื่องบินตกถอดระบบซูเปอร์ชาร์เจอร์ออก เปลี่ยนทิศทางการหมุนของเพลาและใส่มันลงในครูเซเดอร์รุ่นเก่า เมื่อเครื่องยนต์ต้นแบบถูกทดสอบที่อัลเดอร์ช็อตในเดือนเมษายนปี 1941 ทีมงานแทบจะไม่เชื่อสายตา เพราะมันเร็วเกินไปที่จะจับเวลารอบสนาม มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่ามันวิ่งได้เร็วถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โรลส์รอยซ์ตั้งชื่อเครื่องยนต์นี้ว่ามีทีเออร์และทันทีที่มันเข้ามา เป้าหมายใหม่ก็ชัดเจน รถถังอังกฤษรุ่นต่อไป เครื่องยนต์จะใช้มีทีเออร์เท่านั้น อย่างไรก็ตาม เส้นทางไม่ได้ราบรื่น นัฟฟิลปฏิเสธที่จะปรับ A24 ให้ใช้มีทีเออร์ทำให้อังกฤษต้องเปิดโครงการใหม่ทั้งหมดในชื่อ A27 โครงการนี้จึงแตกออกเป็น 3 สาย ได้แก่ A24 ภายใต้นัฟฟิลที่กลายเป็นคาวิเลีย A27L ภายใต้เลแลนด์ใช้เครื่องยนต์ลิเบอร์ตี้รุ่นปรับปรุง และภายหลังถูกเรียกว่าเซนทอร์และ A27M ภายใต้ BRC&W ซึ่งใช้มีทีเออร์ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการว่า Cromwell เพื่อเป็นเกียรติแก่โอลิเวอร์ Cromwell แม่ทัพแห่งสงครามกลางเมืองอังกฤษ ปัญหาในช่วงแรก เครื่องยนต์มีทีเออร์ที่แรงกว่าเครื่องยนต์เก่าเกือบเท่าตัวทำให้โครงสร้างเดิมของรถถังรับไม่ไหวทำให้ต้องมีการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด ระบบระบายความร้อนถูกทดสอบนานกว่า 9 เดือน จนได้ดีไซน์ที่สามารถใช้พัดลมขนาดเล็ก และลดการสูญเสียกำลังเครื่องจากที่เคยสูญเสียพลังงานไปกับพัดลมถึง 90 แรงม้า เหลือเพียง 30 แรงม้า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มีทีเออร์ทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่ติดฝุ่น รถถังต้นแบบ Cromwell รุ่นตัวถังเหล็กอ่อน พร้อมเครื่องมีทีเออร์ถูกส่งให้กองทัพทดสอบในเดือนมีนาคมปี 1942 และมาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เหนือกว่าคาวาเลียและเซนทอร์ในทุกด้าน กองทัพอังกฤษจึงสั่งผลิตทั้งเซนทอร์และ Cromwell พร้อมกัน เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากสายการผลิตมีทีเออร์ที่ยังไม่เสถียรนัก นี่คือบทเริ่มต้นของอัศวินสายฟ้าที่กำลังจะเปลี่ยนแนวรบยุโรปในปี 1944 แม้การออกแบบของ Cromwell จะประสบความสำเร็จในด้านเทคนิค แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดกลับไม่ใช่เกราะหรือปืนใหญ่ หากแต่คือเครื่องยนต์ ในปลายปี 1942 โรงงานโรลส์รอยซ์ซึ่งทุ่มกำลังทั้งหมดไปกับการผลิตเครื่องยนต์เมอร์ลินสำหรับเครื่องบินสปิตไฟร์ไม่มีทรัพยากรเหลือเพียงพอที่จะผลิตเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่พวกเขาเรียกว่ามีทีเออร์ได้อย่างเต็มกำลัง ในขณะเดียวกัน บริษัทโลเวอร์ซึ่งรับผิดชอบการพัฒนาเครื่องยนต์เจ็ตของแฟรงค์วิทเทิลภายใต้โครงการ Power Jet ก็ประสบปัญหาภายในอย่างหนัก วิศวกรของสองฝ่ายมีความขัดแย้งอย่างรุนแรงจนโครงการแทบจะเดินต่อไม่ได้ เรื่องยิ่งวุ่นวายขึ้นเมื่อวิทเทิลพบว่าโลเวอร์แอบเปิดโครงการลับเพื่อพัฒนาเครื่องยนต์เวอร์ชันใหม่ โดยไม่ได้แจ้งเจ้าของสิทธิบัตร กระทรวงการผลิตอากาศยานจึงเริ่มหมดความอดทนกับความล่าช้าทั้งหมด และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของข้อตกลงครั้งสำคัญที่เกิดกลางผับ Swan and Royal ในเมืองคริเทโรที่นั่นเออร์เนสต์ไฮฟจากโรลส์รอยได้พบกับสเปนเซอร์วิงส์และเสนอให้แลกโครงการกัน โดยโรลส์รอยจะรับผิดชอบการพัฒนาเครื่องยนต์เจ็ตต่อ ส่วนโลเวอร์จะผลิตเครื่องยนต์มีทีเออร์สำหรับรถถัง A27M ข้อตกลงนี้ผ่านการอนุมัติอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 มกราคม ปี 1943 โลเวอร์จึงตั้งสายการผลิตเครื่องยนต์มีทีเออร์ที่โรงงานไทเซรีและมอริสมอเตอร์ในเมืองโคเวนทรีก็เปิดสายผลิตสำรอง เมื่อถึงเดือนมกราคมปีเดียวกัน เครื่องยนต์มีทีเออร์ชุดแรกก็พร้อมติดตั้งใน Cromwell และ Cromwell ก็เริ่มเข้าสู่สายการผลิตอย่างเป็นทางการ เพื่อพิสูจน์ความพร้อม Cromwell ถูกนำไปทดสอบในกิจกรรม Exercise Dracula ร่วมกับรถถังเซนทอร์และเชอร์แมน ผลการทดสอบระยะทางกว่า 2,000 ไมล์ในอังกฤษ แสดงให้เห็นว่าเชอร์แมนยังคงเป็นรถถังที่น่าเชื่อถือที่สุด A27M มีอัตราซ่อมแซมสูงกว่า แต่ก็ได้รับคำชมจากลูกเรือในด้านความเร็ว ความคล่องตัว และการควบคุม ปัญหาเล็กน้อยที่พบ เช่นน้ำมันรั่ว ระบบเบรก และคลัตช์ถูกบันทึกไว้เพื่อแก้ไขก่อนการผลิตจริง หลังจากการพัฒนาและแก้ปัญหาต่างๆ จนถึงขั้นสุดท้ายของการผลิต รถถัง Cromwell ก็ได้รูปแบบที่มั่นคงทั้งในด้านสมรรถนะ โครงสร้าง และระบบภายในทั้งหมด มันมีน้ำหนักรวมประมาณ 27.6 ตัน หรือคิดเป็น 28 เมตริกตัน ซึ่งจะอยู่ในหมวดรถถังขนาดกลาง แต่มีอำนาจขับเคลื่อน และความคล่องตัวที่ใกล้เคียงกับรถถังเบาหลายรุ่นในยุคเดียวกัน ตัวรถถังมีความยาว 20 ฟุต 10 นิ้ว หรือราว 6.35 เมตร กว้าง 9 ฟุต 6.5 นิ้ว ประมาณ 2.91 เมตร และมีความสูง 8 ฟุต 2 นิ้ว หรือราว 2.49 เมตร ทำให้มันมีสัดส่วนที่สมดุล ระหว่างความสามารถในการซ่อนตัวในภูมิประเทศ กับการรองรับอุปกรณ์ภายในที่จำเป็น โดยเฉพาะป้อมปืน และระบบหมุนตัวรอบทิศทางสำหรับผู้บังคับบัญชา ลูกเรือของ Cromwell มีทั้งหมด 5 นาย ได้แก่ผู้บังคับการ พลยิง พลบรรจุที่ทำหน้าที่ควบคุมวิทยุด้วย พลขับ และพลยิงปืนกลประจำตัวถัง ซึ่งแต่ละตำแหน่งถูกจัดวางอย่างเป็นระบบในห้องภายใน เพื่อรองรับปฏิบัติการต่อเนื่อง ได้แม้ในสถานการณ์ตึงเครียด ในด้านการป้องกัน Cromwell มีเกราะหน้าของตัวถังหนาสูงสุด 64 มิลลิเมตร ขณะที่ด้านหน้าของป้อมปืน ซึ่งได้รับแรงปะทะหนักที่สุด ได้รับการเสริมให้หนาถึง 76.7 มิลลิเมตร เกราะของมันแม้จะไม่ได้หนาเท่ากับรถถังหนักของเยอรมันอย่างไทเกอร์ แต่ด้วยความเร็วและการออกแบบเคลื่อนที่ได้เร็วทำให้ Cromwell อาศัยยุทธวิธีในการเคลื่อนที่หลบหลีก และการตีโอบมากกว่าการเข้าประจันบานตรงๆ อาวุธหลักที่ติดตั้งในช่วงต้น คือปืนใหญ่ 6 ปอนด์พร้อมกระสุน 75 นัด ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ปืน 75 มิลลิเมตรรุ่นมาตรฐาน ซึ่งสามารถยิงกระสุนระเบิดแรงสูงได้ดีกว่า โดยบรรจุกระสุนได้ 64 นัด จากประสบการณ์จากแนวรบในแอฟริกาเหนือ อังกฤษพบว่าสิ่งที่รถถังต้องเผชิญ ไม่ใช่แค่รถถังศัตรู แต่คือทหารราบและปืนต่อต้านรถถัง รถถัง M3 Grant และ M4 Sherman ของสหรัฐ ที่ใช้ปืน 75 มิลลิเมตรแบบยิงระเบิดแรงสูง จึงแสดงผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจยิ่งกว่า อังกฤษจึงพัฒนาปืน QF 75 มิลลิเมตรขึ้นมา โดยอิงแบบจากปืน 6 ปอนด์แต่สามารถยิงกระสุนแบบอเมริกันได้ นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 1943 รถถัง Cromwell รุ่น Mark 4 จึงเริ่มติดตั้งปืนใหม่นี้เป็นมาตรฐาน โดยแผนการผลิตยังแบ่งอาวุธให้หลากหลาย ตามหน้าที่ในสนามรบ โดย 10% จะติดตั้งปืน 95 มิลลิเมตร 30% ใช้ปืนเจาะเกราะความเร็วสูง เช่นปืน 6 ปอนด์หรือภายหลังพัฒนาเป็น 17 ปอนด์และ 60% จะใช้ปืน 75 มิลลิเมตรแบบยิงทั้งระเบิดแรงสูงและเจาะเกราะ อาวุธรองของรถถังประกอบด้วยปืนกลเบซ่าขนาด 7.92 มิลลิเมตรรวมกระสุนมากถึง 4,950 นัด เพื่อใช้ในการต่อสู้กับทหารราบ หรือเป้าหมายเบาในระยะประชิด มาดูในส่วนหัวใจของ Cromwell เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์มีทีเออร์ V12 แบบเบนซินที่ให้กำลังสูงสุด 600 แรงม้า นี่คือหนึ่งในจุดแข็งที่สุดสำหรับรถถังคันนี้ เรามาเปรียบเทียบกับน้ำหนักตัวแล้ว มันให้อัตรากำลังขับต่อมวลถึง 21.4 แรงม้าต่อตัน ซึ่งทำให้มันพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงสุด 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และประมาณ 29 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางวิบาก ความเร็วสูงนี้ไม่ใช่เพียงแค่เคลื่อนที่เร็ว แต่มันยังช่วยให้สามารถหลบหลีก และเข้าประชิดแนวข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบส่งกำลังใช้เกียร์เมริตบราวน์ C5 ซึ่งให้เกียร์เดินหน้า 5 จังหวะ และถอยหลัง 1 จังหวะ ขณะที่ระบบการสั่นสะเทือนเป็นแบบคริสตี้ปรับปรุง ซึ่งช่วยให้ตัวรถรองรับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นที่ขรุขระได้ดีเยี่ยม เพิ่มเสถียรภาพในการยิงระหว่างเคลื่อนที่ ระยะห่างจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 410 มิลลิเมตร ซึ่งมากพอให้วิ่งผ่านหลุม บ่อ หรือซากสิ่งกีดขวางได้โดยไม่ติดท้องรถ ถังเชื้อเพลิงจุได้ 116 แกลลอนอังกฤษ หรือประมาณ 530 ลิตร และมีถังเสริมอีก 30 แกลลอน หรือ 140 ลิตร สำหรับเพิ่มระยะปฏิบัติการ ด้วยความจุนี้ Cromwell สามารถวิ่งได้ไกลถึง 270 กิโลเมตรบนถนน และประมาณ 130 กิโลเมตรบนทางวิบาก โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ช่วยหน่วยลาดตระเวนหรือการรุก สามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องหยุดพักบ่อยครั้ง ทั้งหมดนี้ทำให้ Cromwell เป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสมดุลระหว่างความเร็ว ความทนทาน และอำนาจการยิงอย่างลงตัวที่สุด ในบรรดารถถังอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มันเร็วพอที่จะบุกทะลวงแนวข้าศึกคล่องตัวพอที่จะตีโอบด้านข้าง และยังมีพลังการยิงเพียงพอที่จะรับมือกับศัตรูทุกระดับ และถ้าหากว่าคุณอยากสัมผัสกับความเร็ว และกลยุทธ์อันชาญฉลาดของ Cromwell ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปไกลถึงแนวรบในยุโรป เพราะวันนี้ Cromwell B พร้อมจะให้คุณได้สัมผัสมันใน World of Tank สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยมีบัญชี Wargaming มาก่อน เพียงแค่ลงทะเบียนผ่านลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป ก็รับของขวัญสุดพรีเมียมไปได้เลยทันที กับรถถังกลางพรีเมียม tier 6 Cromwell B ยังไม่หมด ยังมีรถถังพรีเมียมแบบเช่าอีก 3 คัน ไม่ว่าจะเป็นรถถังหนักเยอรมัน tier 6 Tiger 131 รถถังพิฆาตอเมริกัน T76 และรถถังเบาจีน Type 64 พร้อมเครดิต 250,000 และบัญชีพรีเมียมอีก 7 วันเต็ม สำหรับผู้เล่นที่หนีทัพไปเกิน 30 วัน ทางเกมจูงใจให้คุณกลับมารบ ด้วยบัญชีพรีเมียม 3 วัน ลายพรางแบบ 2D Bargain รถถังกลางพรีเมียมแบบเช่า Centurion Mark 5/1 RAAC Tier 8 พร้อมลูกเรือฝึกเต็ม 100%ใช้ได้ 10 การรบ แต่ถ้าหากคุณมีอยู่แล้ว เอาเครดิตฟรีไปเลย100,000โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่า มาลุยแนวรบด้วย Cromwell B อัศวินสายฟ้าในตำนาน พร้อมรับของรางวัลพิเศษได้แล้ววันนี้ กดลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป แล้วอย่าลืมใส่โค้ดนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสนามรบนะครับพลทหาร กลับมาที่การผลิต แม้จะมีต้นทางที่พัฒนาแยกย่อยไปหลายสาย แต่สุดท้าย Cromwell ก็เข้าสู่สายการผลิตเต็มรูปแบบที่มั่นคง และกลายเป็นหนึ่งในรถถังอังกฤษที่ถูกผลิตขึ้นมากที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยยอดรวมกว่า 4,016 คัน แบ่งเป็น Cromwell 3,066 คัน และเซนทอร์ 950 คัน ซึ่งในจำนวนของเซนทอร์ยังมี 375 ตัวถัง ที่ตั้งใจสร้างให้เป็นป้อมปืนต่อต้านอากาศยาน แม้สุดท้ายจะเสร็จสมบูรณ์เพียงแค่ 95 คันเท่านั้น การผลิตถูกแบ่งตามสายงาน โดยเลแลนด์มอเตอร์รับหน้าที่หลักในการผลิตเซนทอร์ ส่วน Birmingham Railway Carriage and Wagon Company รับผิดชอบสายการผลิต Cromwell ขณะที่บริษัทอื่นๆ เช่น English Electric Harland and Wolff Metro Cammell John Fowler LMS Railway Morris Motor และ Ruston Bucyrus ก็ได้รับสัญญาในการผลิตตัวถัง และชิ้นส่วนประกอบบางส่วน เพื่อให้ทันตามความต้องการในแนวรบ หลังจากนั้น รถถัง A27M Cromwell ก็ได้รับอนุมัติให้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการ ในกองทัพบกอังกฤษช่วงปลายปี 1943 และเริ่มทยอยเข้าประจำการในหน่วยรบแนวหน้า ภายในช่วงต้นปี 1944 ในช่วงแรก Cromwell ถูกจัดสรรให้ใช้ในหน่วยลาดตระเวนของกองพลยานเกราะ ยกตัวอย่างเช่นกองพลยานเกราะที่ 7 Desert Rat กองพลยานเกราะที่ 11 และกองยานรักษาการ หน่วยเหล่านี้ถูกฝึกอย่างเข้มข้นสำหรับภารกิจโจมตีเชิงลึกในยุโรป และแล้ววันที่โลกจารึกก็มาถึง วันยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี หรือที่รู้จักกันในชื่อ Operation Overlord Cromwell ได้รับบทบาทสำคัญในการบุกทะลวงฝั่งตะวันตกของยุโรป โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เชอร์แมนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว เช่นเมืองที่ถนนแคบ ป่าโปร่ง หรือเส้นทางลาดชัน โดย Cromwell กลายเป็นเครื่องมือของการโจมตีที่อาศัยความเร็วมากกว่าพลังการยิงแบบรถถังหนัก ในสมรภูมินอร์มังดี Cromwell ได้พิสูจน์ตัวเองในบทบาทนักล่าเชิงกลยุทธ์คอยสนับสนุนแนวรบแนวหน้า และตีโอบเข้าหาข้าศึกอย่างแม่นยำ ในจุดที่เชอร์แมนเคลื่อนตัวไม่ทัน ด้วยความเร็วที่เหนือกว่า มันกลายเป็นดั่งสายฟ้ากลางสนามรบ ก่อนที่รถถังเยอรมันซึ่งหนักกว่าจะตั้งลำยิงได้ หลังการบุกนอร์มังดี Cromwell ได้รับภารกิจลุกคืบทั่วฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นเมืองแคน เมืองฟาแลส จนถึงเบลเยียม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ต้องการตีโอบอย่างรวดเร็ว โดยในระหว่างปฏิบัติการ Market Garden ที่เนเธอร์แลนด์ Cromwell ถูกใช้ปิดล้อมพื้นที่ยุทธศาสตร์ริมคลอง สะพาน และหมู่บ้านเล็กๆ ที่ยานเกราะอื่นไม่สามารถเข้าถึงได้ทันเวลา จากนั้นในปี 1945 ขณะที่ฝ่ายสัมพันธมิตรรุกเข้าสู่เยอรมนี Cromwell ยังคงเป็นแนวหน้าทั้งในการข้ามแม่น้ำไรน์การรบในเมืองเช่นแฮมบูร์กรวมถึงการล้อมเส้นทางล่าถอยของศัตรู ด้วยความเร็วที่สูงถึง 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีบันทึกว่า Cromwell บางคันสามารถกระโดดข้ามคลองเล็กๆ จนได้รับฉายาว่า Flying Tank แม้จะเผชิญกับรถถังเยอรมันอย่างแพนเทอร์และไทเกอร์1ที่แข็งแกร่งกว่า Cromwell ก็ใช้กลยุทธ์เข้าเร็ว ยิงเร็ว หลบเร็ว ผสานการสนับสนุนจากเชอร์แมนไฟไฟและปืนต่อต้านรถถังทำให้มันกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในการรุกคืบของฝ่ายสัมพันธมิตร แต่อย่างไรก็ตาม ตำนานก็ยังมีวันจบ หลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดในปี 1945 กองทัพอังกฤษเริ่มปรับโครงสร้างกำลังใหม่ Cromwell ไม่ได้ยังถูกใช้ในบางพื้นที่ เช่นอินเดียและฮ่องกง แต่ก็เริ่มถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆ รถถังรุ่นใหม่ A34 Comet ที่พัฒนาต่อยอดจากโครงสร้างของ Cromwell ติดตั้งปืน 77 มิลลิเมตร HV และมีป้อมปืนใหญ่กว่า กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของกองทัพอังกฤษ Cromwell ถูกย้ายไปทำหน้าที่ฝึก บัญชาการ หรือส่งต่อให้กับชาติพันธมิตร เช่นโปแลนด์ อิสราเอล และกรีซ โดยในบางพื้นที่ Cromwell ถูกใช้ไปจนถึงต้นทศวรรษที่ 1960 ก่อนที่บทบาทของมันในกองทัพอังกฤษจะสิ้นสุดลง เมื่อรถถังเซนจูเรียนเข้าประจำการ รถถังแนวคิดใหม่ที่ผสมผสานเกราะหนา อาวุธแรง และความคล่องตัวเข้าไว้ในคันเดียว แม้จะพ้นแนวรบหลัก แต่ Cromwell ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ในฐานะจุดเปลี่ยนผ่าน สู่แนวคิดรถถังสมัยใหม่ยุคสงครามเย็น มันอาจไม่ใช่รถถังที่มีเกราะหนาที่สุด หรือยิงแรงที่สุด แต่มันเข้าใจในเรื่องของจังหวะของสนามรบได้อย่างแม่นยำ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ Cromwell กลายเป็นตำนานของความเร็ว ความยืดหยุ่น และการเปลี่ยนแปลง และนี่ก็คือเรื่องราวของรถถังที่เร็วจี๊ดยิงดี ขับมัน ถึงแม้มันจะปลดประจำการไปนานแล้ว แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าขับจริงมันจะสนุกแค่ไหน บังคับยิงแล้วศัตรูหมุนเป็นลูกข่างมันจะสะใจยังไง ก็ไม่จำเป็นต้องหารถถังจริงมาขับ เพราะ World of Tank เขาจัดให้ โหลดฟรีวันนี้ แถมได้รถถัง Cromwell B ไปมันสะใจกันได้เลย และยังแถมคู่ปรับตลอดกาลอย่าง Tiger 131 ให้ลองอีกด้วย อย่าลืมใส่โค้ดแล้วไปลุยกันครับกับ World of Tank ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องวอร์โซนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ